สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้านะครับเข้าใหม่ภายในร้านนะครับหลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตมานานนะครับช่วงนี้ยุ่งๆเนาะ ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาหน้าร้านกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมวันนี้เราอัปเดตกันทางช่องทาง YouTube Facebook นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับวันนี้เรามารีวิวรวมๆนะฮะไปแบบไวๆกันเลยทีเดียว นะฮะ สนใจแทรคเตอร์มือสองเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับวันนี้เราเริ่มกับ คูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับจดทะเบียนปี หกสาม นะครับรถร้อยกว่าชั่วโมงสวยๆเลยครับคันนี้สภาพเดิมๆนะครับใช้งานน้อยมากนะครับมีรอยขีดข่วนบนฝากระโปรงนิดหน่อยเอง นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ตัวโลกพกโครงกันอ้อยนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับนี่เลยคันนี้ก็ปี น่าปีหกสามครับคันนี้ปีหกสามเหมือนกันนะครับสภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับปีหกสามเนาะราคาจะสูงหน่อยนะครับ คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันฮะรถปีหกหนึ่งนะครับติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่ของ NASA นะครับ พร้อมผานพรวนนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ใบมีดใหม่คุณภาพ สินค้าคุณภาพนะครับ NASA ถัดมาอีกคันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้ยางใหม่สีเส้นสวยๆเลยครับรถปีหกสองนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่หลังคาก็ใหม่ยางก็ใหม่สวยๆ คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ถัดมาเป็น ยันมาแมนยูนะครับยางใหม่สี่เส้นเลยครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถปีหกสิบเนาะใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับใครที่ต้องการหารถยันมานะครับเป็นตระกูลแมนยูนะครับห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับนี่เลยนะครับ มาถัดมาเป็นพวก ตุนตุนนะฮะน้องตุนเก่าญี่ปุ่นนะครับผมมีงานล่องอ้อยนะครับแล้วก็งานไถนะครับตัวนี้จะเป็น บี หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ บี หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสำหรับงานล่องอ้อยนะครับใครที่ต้องการหารถเข้าล่องอ้อยนะครับเป็นตระกูลเก่าญี่ปุ่นนะครับราคาไม่ถึงแสนครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอีกตัวเป็น บี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ตัวเท่ากันแหละครับ เรียกง่ายๆเนาะก็สิบสี่แรงกับสิบห้าแรงนั่นแหละครับ แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ลูกค้าเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ จากบ้านลูกค้าเดิมนะครับ มาจากบ้านเดียวกันเลย อ่า แอล สองสองศูนย์หนึ่งนะครับเพลาเดียวเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวรถเปล่าๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ แอล สองสองศูนย์หนึ่ง จี นะครับ มันยี่สิบสองแรงเหมือนกันนะครับ ตัวธรรมดากับตัว G นะครับล้อไม่ล้อไม่เท่ากัน ตัวนี้จะล้อต่ำตัวนั้นจะล้อสูงนะครับ แต่เครื่องยนต์สามสูบเหมือนกันนะครับยี่สิบสองแรงม้า อ่า ตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวเปล่านะครับผม แล้วก็ด้านหลังครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับกับรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับผมรถจดทะเบียนปี ห้าเก้า นะครับ สองพันแปดร้อย กว่าชั่วโมง นะครับ ใครที่ต้องการหารถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าช่วงนี้เตรียมหาไว้เลยนะฮะ ใกล้จะถึงหน้าเกี่ยวกันอีกแล้วนะครับ ถ้าไปหาช่วง ฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ แพงนะครับ ผมบอกไปก่อน นะครับ นี่เลย ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ตัวนี้ ราคานะครับตัวพร้อมเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนลอยเนาะ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท นะฮะทำตู้เบามาแล้วนะครับ ลูกค้า เติมตู้มาแล้วนะครับ ตู้เบาตู้เบา ดี ซี หนึ่งร้อยห้านะครับ นี่เลย ให้ดูปะคอเกี่ยว เป็นตัวร้อยห้านะครับ โอ้เพิ่งผ่านการใช้งานมา ครับ ก็มีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับ ช่วงนี้ก็ ห่างหายจากการรีวิวรวมๆมาโอ้โหเป็นเดือนแล้วมั้งฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราวกเข้าไปด้านใน โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม เออด้านหน้ามีสกินะครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่ ห้าสิบสี่แรงม้านะครับใบมีดด้านหน้านะครับยางใหม่สี่เส้นแล้วก็ผานพวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ยันมาแมนเอ้ยยันมาห้าหนึ่งเนาะไม่ใช่แมนยูห้าหนึ่งตัวนี้ปีหก หกสองนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น นะครับ นี่แล้วก็มีรถเกี่ยวอีกสองคันนะครับเป็น ดี ซี เก้าห้านะครับ ไปมุมไหนดีเนาะวันนี้ เป็น ดี ซี เก้าห้านะครับมีสองรุ่นนะครับเป็น ดี ซี เก้าห้าตัว เอาตัวหลังก่อนแล้วกันเนาะตัวหลังมันจะเป็น จี เอ็ม พัทนะครับ จี เอ็ม พัทเนาะ นี่ตัวนี้เป็น จี เอ็ม พัทตัวนี้จะจดทะเบียนปี ปีห้าห้านะครับ อ่า ระบบทำงานได้ปกตินะครับก็มีการ อ่าเก็บงานนะครับก็ไป เปลี่ยนบูชก้ามปูนะครับบริเวณแท็กโน่แล้วก็พวก อ่าบูชสลักต่างๆตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม Plus แล้วก็ใหม่ขึ้นมาปีห้าหกนะครับเป็น จี เอ็ม Plus Stainless Inside นะครับตัวนี้ก็เก็บงานนะครับ เปลี่ยนบูท นี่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  ก้ามปูนะครับเปลี่ยน ทั้งสองข้างเลย นะครับตัวนี้ราคาที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ เป็นตัว จี เอ็ม Plus Stainless Insight นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็มีนะฮะ ทั้ง เจ้าตลาดในงานโรตารี่นะครับก็โรตารี่ฟาร์มเทคนั่นเองนะครับผานพรวนนาซ่านะครับอุปกรณ์ชูสินนะครับ เครื่องตัดหญ้าก็มีนะครับ ตัดหญ้าผานพรวนตัดหญ้าค่ายนาซ่าค่ายชูสินนะครับ นี่ โรตารี่ ตราช้างนะผานพรวนอ้อยหกจานนะครับ อ่าแล้วก็มีนี่เลยครับรถขุดคูโบต้านะครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม นะครับซีรีส์สองรถ จี ห้าสี่ นะครับ หกพัน กว่าชั่วโมง นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับนี่ โอ้ใครอยากได้ รถขุดนะครับมีลายแยกให้ด้วยนะนี่ตัวนี้ นะครับเป็นรุ่นสี่เสา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนอันนี้ก็โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ หนึ่งจุดสาม เมตรเตรียมจะส่งลูกค้านะครับ มาบริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นนี่ครับรถไถฟอร์ดนะครับหกหกหนึ่งศูนย์นะครับเล่มทะเบียนพร้อมจดทะเบียนปีห้าสิบนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอลอยเนาะ เครื่องแห้งๆเลยนะครับกับฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์นะครับ ว้าวเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ กี่แรงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใครที่เป็นสายฟอร์ดนะครับก็ลอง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 เข้ามาคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยถนัดพวกฟอร์ดเท่าไหร่อ่าด้านหน้าจะเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับคันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับเก็บงานสีฝากระโปรงสีกระทะล้อสีใบมีดด้านหน้าเก็บบูชจุดเบลอซึมต่างๆเรียบร้อยนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับรถปีห้าหกนะครับลูกค้าตัวนี้ปีห้าหก จะขึ้น เอส พี อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดคานบนนะครับด้านหลังเป็นโรตารี่นะฮะเหมาะกับงานนาเลยครับ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ใบมีดคานโค้ง ถัดมาด้านนี้นะครับเป็น ไซส์เล็กลงมาเนาะเป็นคานบนทั้งคู่เลยนะฮะ แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับ อ่าใบมีดด้านหน้าคานโค้งพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่เลยสามสองสภาพเดิมๆใครที่ต้องการหาสามสองไปเข้างานสวนนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนก็เหมาะมาก แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ใบมีดคานบนพร้อมโรตารี่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ว้าว สวย ใครที่ต้องการ สี่สิบ นะครับ งานไล่มันก็ก็เหมาะนะครับ เราอยู่กันที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า วันนี้เรานำเสนออย่างรวดเร็วนะครับ นี่เลยมาที่สาขาสองนะครับ แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรนะครับ มีรถหลากหลายรุ่นในท่านเลือกนะครับ ช่วงนี้รถเกี่ยวก็มีเข้ามาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้าตัว จี เอ็ม ตัวเก่านะครับ ราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ นะฮะเตรียมติดตามจับจองไว้ได้เลยนะครับนะครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ